สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ้า มาค่ะมานี่ ข้าวปุ้นค่ะว่าข้าวปุ้นดอกโซเมงโซเมง โซเมงญี่ปุ่นกับ แกงไตปลาจ้าทุกคนจ้าแกงไตปลาแม่แจงก็เลยต้มอันนี้ใส่น้ำฟักเนาะมันฟักใช่ไหม นี่ค่ะ ว้าว น่าอร่อยมากค่ะมาค่ะชิมเลยค่ะสดจักหน่อยเนาะ อืม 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 เอาฟักไข่ไปก็อร่อยเนาะ อดทน อืม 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 <coughs> สดบดีนี่ ไปทั้งเขาได้ทุกคนจ้ะ เพราะน้ำมันเข้มข้นมากค่ะ อืม อืม ครับ อืม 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 ก็ระมัดระวังค่ะ อืม เข้มข้นทุกคำค่ะ อร่อย อืม อืม ไหนลูก มากินสิจ๊ะ ตัวแมงไหมจัง อืม ได้บางนี่แซ่บดีนะ อืม อืม เผ็ดอยู่เลยจ้ะ ทำตาสวดไปเลยค่ะ ทำตาสวดค่ะ อืม อืม ฮ้อนจ้ะทุกคนฝนเพิ่งจะหยุดตกนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เอา
こっち。
ไม่ยังเลย
お祭り、お祭り。
อืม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 
まいちゃん、じゅんちゃん、遊びたいんだ。おもちゃないと。
อืมกำลังดื้อค่ะทุกคนจ้ะน้องมะลิจังเนาะ
恐竜やっている。
อืม
リンゴさん。
ยิ่งไม่ได้ไปโรงเรียนยิ่งโอ้โหแต่ละมือก็จะแล้วมือทุกคน
ママ、見て、かっこいいよ。
จ้า
この塩。
ว่าที่แล้วมือค่ะแม่ก็สิเป็นอากาศ
緑でない。こんな形。
อืม
だった。ママ、
อ๋อ
白、恐竜白。
จ้า
なっちゃった。あとは、
อืม
貝。食べる、こればかい。
ร้อน
貝やった。貝。
อืม
あとロケット。
อืม
あとは、青
อืม
だ。同じだった。
รสร้อนแรง แซ่บจริงๆเนาะ
あとは赤さん。
อืม
ママ、これなんだ。
หมากนี่น้ำจำเคยเพิ่งเคยกินเนาะใส่หมากต้นนี่
ピンクだ。
หมากฟักเนาะ
赤、ピンク。
อร่อยดีอ่ะ
あとピンク。
อืม เข้ากันดีค่ะ อืม
おてて、白だ。
อืม ห่อนนะ อืม แซ่บจริงๆ
ママ、見て、これ黄色。黄色形がある。これは黄色。あと何色。あとお魚。お魚。
จ้าลูก อืม
ビュー。お魚。
อืม อืม
あとないかも。あと、イルカ。カニ、イルカ、ピュー。横なっちゃった。あとは、イートサービスだ。いいかも。
อืม
と同じくない？インクサービスこっち。
อืม เผ็ด
入れていいよ。ピンクもいる。
อาจารย์ อืม
いる。
อืมอืม
ママ見て。ちゃんと並んだよ。
คุณพ่อจานบางไง
ほら、
<laughs> อืมอืม
こっち、インクサービス。
หอมเลยกับแซ่บ
よーい、ドン。
อืม
てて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 
แม่ก็ได้ตื่นหมด
てててて。ほら、インクサービス走るんだ。
อืม
黄色。何黄色。
อืม
何青。黒でお家で中におもちゃで運びます。やったー。おにやせ取ってください。
เดี๋ยวความเบาเนี่ยมากินเลย
はい。
ตัวแม่งอะ อืม อืม อร่อยจริงๆน้ำมูกเฮียเลย
運びたい。
อืม
アイプリキャット運びです。
มันกินน้ำเฮียออกไปหนังเลย
はアイプリキャット黄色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 オレンジもオレンジ黄色。はい、できました。
อ่ะ มันเผ็ดเครื่องแกงเนาะ อืม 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 อืมเอาไป จับบาม เริ่มอืดแล้วจ้ะถ้วยแบบไงจานแบบไงนี่
ママ、
อืม
見て。君
จ้าอิ่มเลยค่ะทุกคนจ้าคลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ
服。なんで
บ๊ายบายค่ะ
ダメだ。